ลดน้ำหนักเริ่มต้นอย่างไร มาหาคำตอบกันครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การควบคุมน้ำหนักนะครับ ผมก็หุ่นอย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะสำหรับที่ผู้ที่เริ่มต้นจะลดน้ำหนักเนี่ยเริ่มต้นอย่างไร ผมมีคำแนะนำเริ่มต้นก่อนครับ คุณต้องคุมอาหารก่อนสำคัญมาก ถ้าคุณไม่คุมอาหารไม่มีทางลดน้ำหนักได้ มีกฎประจำใจอยู่ สอง ข้อสำหรับเรื่องอาหารครับ ข้อที่หนึ่ง เลิกกินน้ำหวาน ขนมหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้ ขนมหวาน น้ำชานมไข่มุก เลิกทั้งหมดเลยครับ ถ้าจะกินน้ำหวาน ขอให้กินน้ำหวานที่เป็นน้ำตาลเทียม เช่นน้ำเป๊ปซี่ แม็กโค้กซีโร่ โค้กไลท์ หรือเอชูเอ sugar free ได้หมดนะครับ แต่ให้เลิกน้ำหวานก่อนนะครับ ข้อที่สอง ในเมนูอาหารแต่ละเมนูให้กินผักอย่างน้อยหนึ่งอย่างนะครับ ฉะนั้นให้กินผักให้เพิ่มขึ้น เวลาคุณซื้อสั่งกับข้าวมาเนี่ย สั่งกับข้าวมาเนี่ยให้มีเมนูผักสักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็เน้นผักเน้นผลไม้ให้มากขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ดังนั้นหนึ่งครับเลิกน้ำหวาน สองกินผักผลไม้ให้มากขึ้น จุดเริ่มต้นครับ ไอ เอฟ คืออะไรมาหาคำตอบครับ ไอ เอฟ ในการงดอาหารเนี่ยมีคนถามว่าจะงดอาหารเช้างดอาหารเที่ยงงดอาหารเย็นดี อันนั้นคือหลักการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent fasting เอาใช้หลักการนี้นะครับ การอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ยมีข้อหนึ่งก็คือช่วงอดอาหารนั้นเนี่ยห้ามกินอาหารที่มีแคลอรี่ กินได้แต่น้ำเปล่าหรือน้ำที่ไม่มีแคลอรี่เท่านั้นเอง ส่วนช่วงที่กินอาหารให้กินอาหารที่เป็นลดไขมันต่ำแล้วก็ไม่กินน้ำหวานแล้วกินผักให้เยอะขึ้นนะครับ รูปแบบคือว่าให้เริ่มต้นที่ สิบสอง ชั่วโมงงดอาหารก่อน และอีก สิบสอง ชั่วโมงกินอาหารได้จะเอาช่วงไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกทำประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ปล่อยพีสักสองวัน หลังจากนั้นก็ค่อยเพิ่มจาก สิบสอง ชั่วโมงเป็น สิบสี่ ชั่วโมงงดอาหาร กินอาหาร สิบ ชั่วโมง จาก สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่ก็เป็น สิบหก ชั่วโมงงดอาหาร แปด ชั่วโมงกิน หลังจากนั้นสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมงงดอาหาร หก ชั่วโมงกิน อันนี้ยากมากนะครับ ส่วนใหญ่อย่างผมเนี่ยอยู่แค่งดอาหาร สิบหก ชั่วโมง แล้วก็กิน แปด ชั่วโมง ออกกำลังกายแบบใดถึงช่วยลดน้ำหนักมาหาคำตอบครับ การออกกำลังกายนี่จะแบ่งเป็นอยู่ สาม ประเภทนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ cardio ที่เรารู้จักกันก็คือเช่นการเล่นกีฬา การวิ่ง การว่ายน้ำขี่จักรยานนะครับ อันดับที่สองก็คือการยกน้ำหนักหรือ weight training นะครับ weight training เนี่ยเพื่อให้กล้ามเนื้อสวยและแข็งแรง ข้อห้ามของ weight training คือเด็กที่ยังอยากสูงอยู่ห้ามเล่น weight training นะครับ เพราะจะทำให้เตี้ยนะก็แล้วแล้วก็ไม่สูงตามที่ปกติ อันดับที่สามคือการดึงยืดกล้ามเนื้อนะฮะเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับก็เช่นโยคะเป็นต้น การออกกำลังกายที่จะลดน้ำหนักที่ดีที่สุดก็คือ cardio นะฮะนั่นคือดีที่สุดแล้วนะครับ มีหลักการง่ายๆ อันที่หนึ่งการออกกำลังกายแบบ cardio ต้องเหนื่อยพอสมควร อย่าเหนื่อยมากและไม่เหนื่อยเลย อันนั้นไม่มีประโยชน์ต้องเหนื่อยพอสมควร สอง แต่ละครั้งเนี่ยต้องออกกำลังกายอย่างละประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ สิบห้า นาทีไม่เกิดประโยชน์เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอันที่สามก็คือออกประมาณ สาม ครั้งถึง ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ มากไปน้อยไปก็จะไม่เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันครับ หายไหมการออกกำลังกายวิ่งหรือเดินลดน้ำหนักมากกว่ากันมาคำตอบครับ การออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักหรือ cardio เพื่อลดน้ำหนักเนี่ยความสำคัญก็คือต้องเหนื่อยพอสมควรเราเรียกว่าออกกำลังกายประมาณโซนสองหรือโซนสามการออกกำลังกายจะแบ่งเป็นห้าโซนครับโซนหนึ่งคือออกกำลังกายแล้วหายใจปกติชิลใสๆธรรมดาโซนสองคือมีอาการเหนื่อยมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเออมันมีการหายใจแรงขึ้นโซนสามก็คือว่าการหายใจเริ่มมา เราหายใจหนักขึ้นนะครับมีพอทำให้เราพูดได้เป็นคำๆโซนสี่โซนห้าก็มากขึ้นนะครับดังนั้นการเดินเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่โซนหนึ่งมันไม่ช่วยลดน้ำหนักนะครับต้องวิ่งส่วนจะวิ่งช้าวิ่งเร็วขึ้นกับสุขภาพของแต่ละคนบางคนเนี่ยพอวิ่งช้าๆก็เริ่มเข้าโซนสองแล้วใช่ไหมฮะส่วนนักวิ่งที่เก่งๆเนี่ยพอวิ่ง easy pace ของเขาเนี่ยอาจจะวิ่งเร็วกว่าเราก็ได้จักรยานโอ้ต้องวิ่งขับเร็วพอสมควรครับถึงจะขึ้นโซนสองขี่เล่นๆเนี่ยอยู่ที่โซนหนึ่ง กีฬาทั่วไปนะจะขึ้นโซนสองเสมอดังนั้นการออกกำลังกาย cardio เพื่อลดน้ำหนักให้อยู่ที่โซนสองครับต้องเหนื่อยพอสมควรถึงจะช่วยลดน้ำหนักครับผม